สวัสดีครับวันนี้ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับเราลงพื้นที่ไปติดตามบรรยากาศ ที่ชายหาดแหลมสมิหลาอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาครับวันนี้สภาพคลื่นลมเนี่ยนะครับอย่างโหดเลยครับดูจากภาพครับ วันนี้ โหดจริงๆครับ ดูที่รูปปั้นนางเงือกตรงนี้นะครับมีคลื่นซัดน้ำทะเลขึ้นมาเนี่ยครับ ล้อมนางเงือกเลยครับนานๆครั้งครับถึงจะเห็นคลื่นที่มันแรงขนาดนี้ครับ นี่เป็นต้นปีนะครับ ต้นปีใหม่เนี่ยคลื่นมหาโหดเลยครับช่วงนี้ครับ ดูสิครับนักท่องเที่ยวลงไปไม่ได้เลยครับที่นางเงือกลงไปถ่ายรูปไม่ได้เลยครับวันนี้ครับเพราะว่าคลื่นแรงดูครับซัดโอมเข้านางเงือกนะครับเกือบถึง ที่นางเงือกนั่งอยู่บนโขดหินนั่นแหละครับ สภาพน้ำในวันนี้อย่าง โหดเลยครับต้องใช้คำนี้อย่างเดียวเลยครับ ดูครับ ในช่วงปลายปีที่ผ่านมาว่าหนักแล้วนะครับมาเจอสภาพคลื่นในวันนี้นะครับ ใครที่ไปเที่ยวแหลมสมิหลาครับในวันนี้ครับทั้งชายหาดชลาทัศน์ชายหาดแหลมสมิหลาทั้งที่นางเงือก และที่ลานคนอ่านหนังสือครับเจอกับแบบนี้แหละครับลงไม่ได้ครับต้องยืนอยู่ ที่ริมฟุตบาทอย่างเดียวเลยครับเพราะว่าคลื่นซัดขึ้นมาน้ำทะเลเนี่ยขึ้นมาถึง แท่นปูนที่ บริเวณศาลาใกล้ๆกับนางเงือกนั่นแหละครับลงไปได้แค่นี้แหละครับ ลงไปถ่ายรูปกับนางเงือกนี่ไม่ได้เลยครับวันนี้ ก็มีนักท่องเที่ยวครับมาท่องเที่ยวพักผ่อนในช่วงวันปีใหม่1 มกราคมครับ ก็คึกคักพอสมควรครับที่แหลมสมิหลาครับแต่ว่านี่ครับต้องเจอกับคลื่นลมอย่าง หนักเลยครับวันนี้ อย่าว่าแต่ลงไปเล่นน้ำเลยครับ ลงไปยืนเนี่ยก็ไม่ได้เลยครับเนี่ยเจ้าหน้าที่ครับต้องมาคอยดูคอยแจ้งเตือนนักท่องเที่ยวครับห้ามลงเล่นน้ำอย่างเด็ดขาดแม้แต่จะลงไปเดินริมชายหาดก็ นี่ครับ ไม่มีใครกล้าเลยครับเจออย่างนี้ ทำได้แค่มายืนดูทะเลยืนดูคลื่นอย่างเดียวครับ โดยสภาพคลื่นแรงนะครับจะมีไปจนถึงวันที่3 มกราคมนี้แหละครับความสูงของคลื่นเนี่ย 2-4 เมตรครับตามที่ศูนย์อุตุนิยมวิทยา ภาคใต้ฝั่งตะวันออกได้แจ้งเตือนมานะครับ นั่นครับดูดิครับยอดคลื่นซัดลงมาม้วนเกลียวเลยครับ ยืนไม่ไหวแล้วครับเล่นไม่ไหวแล้วครับดูครับนางเงือกครับนักท่องเที่ยวก็ต้องไปนั่งดูคลื่นอย่างเดียวครับวันนี้ทำอะไรไม่ได้เลยครับ ลมแรงคลื่นแรงครับ เห็นเรือที่จอดอยู่ไกลๆไหมครับต้องหลบคลื่นที่หลังเกาะหนูเกาะแมวครับ นี่ครับดูครับ แบบ อย่าง ทะเลเนี่ยทะลักเลยครับวันนี้ครับซัดมาที่นางเงือกนี่ครับภาพอย่างนี้เนี่ยเห็นกันนานๆครั้งนะครับที่น้ำทะเลจะขึ้นสูงจะซัดแรงแบบนี้ครับ โอ้โหดูครับนี่ปกติตรงนี้นักท่องเที่ยวจะสามารถลงไปเดินเล่น ถ่ายรูปกับนางเงือกได้เลยนะครับเพราะว่าน้ำทะเลจะซัดไม่ถึงแต่วันนี้ครับ เป็นอะไรที่แบบ ดูครับ นักท่องเที่ยวได้แต่ยืนดูนางเงือกอย่างเดียวเลยครับทำอะไรไม่ได้ลงไปไม่ได้ครับคลื่นอย่างเยอะเลยครับดูบริเวณชายหาดตรงนี้ครับซัดขึ้นมาเกือบถึงแนวต้นสนนะครับปกติที่บริเวณตรงนั้นนะครับที่แนวสนจะเป็นชายหาดที่กว้าง พอสมควรครับน้ำทะเลเนี่ยอยู่ลึกเข้าไปอีกครับเป็นที่นักท่องเที่ยวเดินเล่นครับ แต่ตอนนี้ครับเต็มไปด้วยคลื่นที่ซัดน้ำทะเลขึ้นมาเนี่ยครับตรงนี้ครับจะเป็นชายหาดทั้งหมดเลยนะครับที่ บริเวณนางเงือกนะครับตรงนี้จนถึงทิวสนครับตรงนี้จะเป็นชายหาดทรายขาวเลยครับแต่วันนี้ครับยังกระน้ำทะเลท่วมเลยครับซัดขึ้นมาเนี่ยแรงมากครับ กลืนชายหาดหมดเลยครับวันนี้ ต้องเตือนนักท่องเที่ยวเลยครับช่วงนี้ครับแหลมสมิหลาครับมาได้ครับแต่ ลงไปไม่ได้ครับ อันตรายครับดูครับเจอคลื่นแบบนี้ ได้แต่ยืนดูอย่างเดียวครับได้แต่มาดูอย่างเดียวครับ เป็นสภาพคลื่นที่ลมแรงกว่าทุกครั้งจริงๆครับปีที่แล้วนะครับปลายปีว่าหนักเลยครับมาเจอต้นปีนะครับหนักกว่าอีกครับ โอ้โหเจอหลายๆคนไม่ค่อยได้เห็นภาพแบบนี้นะครับที่มีน้ำทะเลดันขึ้นมาแล้วก็แรงแบบนี้ครับซัดเนี่ยเลยนางเงือกขึ้นมาครับ เจ้าหน้าที่ต้องคอยดูกันอย่างใกล้ชิดครับ นี่ครับสภาพเนี่ยครับม้วนกลมครับลูกแล้วลูกเล่าครับมาต่อเนื่องกันเลยครับซัดเนี่ยโอ้โหดูครับ ตูมตูมตูมเลยครับที่ซัดเข้าโขดหินครับ น้ำนี่ขุ่นเลยครับช่วงนี้ เป็นสภาพคลื่นลมในทะเลอ่าวไทยครับที่สภาพอากาศแปรปรวนอีกครั้งครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่3 มกราคมครับจะมีสภาพคลื่นลมแรงแบบนี้แหละครับเรือเล็กนะครับจอดสนิทครับ นักท่องเที่ยวก็ทำได้ครับเพียงแต่มานั่งดูคลื่นดูลมดูทะเลแบบนี้ครับลงไปไม่ได้ครับดูครับกระโปรงปลิวเลยครับความแรงของลม นักท่องเที่ยวก็เยอะนะครับวันนี้ครับมาเที่ยวปีใหม่กันทั้งคนในพื้นที่ครับทุกคนสวมแมสหมดครับ และนี่ก็คือบรรยากาศที่แหลมสมิหลาครับที่ทีมงานตัวพ่อและแต่สงขลาเราลงพื้นที่ไปเก็บภาพบรรยากาศมาครับในช่วงวันปีใหม่ครับต้องเจอกับคลื่นลมแรง ระวังกันด้วยนะครับ ไปเที่ยวชายทะเลตอนนี้คลื่นลมแรงครับ